สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันนะครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับเป็นเลขดับ ของแอดบ้านนี้มีรักนะครับ ของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 68 มารับชมเลขดับกันนะครับ สำหรับหน้าแรกสไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ให้มา2ตัว ของแอดบ้านนี้มีรัก ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา สามารถดับผ่านได้ทั้ง3งวดติดนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของไก่แจ้ ในงวดที่ผ่านมา ให้4กับ9ดับที่หลักร้อยบน สลากรัฐบาลออก392 3มาอยู่ที่หลักร้อยบนสามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้สูตรใกล้แจ้บ้านนี้มีรัก ให้2กับ4ให้2กับ4ดับร้อยบนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งสูตร ของแอดบ้านนี้มีรัก ในงวดที่ผ่านมาให้8ดับที่หลักร้อยบนดับผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทุกงวดนะครับ ซึ่งดับผ่านมาแล้วทั้งหมด13งวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้ว13งวดยังไม่หลุด สำหรับสูตรนี้ ให้3ให้3ดับที่หลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งสูตรเลขดับหลักร้อยบนของบ้านนี้มีรัก จะมีทั้งหมด6สูตรด้วยกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรที่2จากนั้นมาดูอีก4สูตรนะครับ ถ้ารวมแล้วก็จะเป็น6สูตรด้วยกัน ของบ้านนี้มีรักเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนหลุดไป1งวดนะครับ งวดที่หลุดก็คืองวดที่ออก352หลุดที่สูตรที่2นะครับ แต่ก็สามารถดับผ่านได้2งวดนะครับทั้ง4สูตรด้วยกัน งวดล่าสุดให้1 4 6 9ดับร้อยบนดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรักให้เลขดับหลักร้อยบน4ตัว มีเลขดับ 1166 1166 ดับร้อยบนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูการสรุปเลขดับหลักร้อยบนทั้ง6สูตรด้วยกันนะครับ ทั้ง6สูตรด้วยกัน ถ้าเราดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับหลักร้อยบนหลุดไป1งวดนะครับ และสามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้2งวด งวดล่าสุดนะครับ ก็สามารถดับผ่าน และให้เข้าเด่นที่เลข3นะครับให้เข้า3ที่หลักร้อยบน สำหรับวันนี้ทั้ง6สูตร ก็จะมีเลขดับ 1 2 3 4 6 1 2 3 4 6 เป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก5ตัวเป็นเลขเด่นหลักร้อยบน เลขเด่นหลักร้อยบนก็มี 0 5 7 8 9 0 5 7 8 9 เด่นร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน6สูตรกันแล้ว ต่อไปก็มาดูเลขดับหลัก10บน ซึ่งจะมี6สูตรด้วยกัน ของบ้านนี้มีรักล้วนๆนะครับ ซึ่งหน้านี้นะครับเป็นเลขดับหลัก10บนเท่านั้น เป็นสูตรของน้องอ่าง งวดที่ผ่านมาให้0ดับ10บน 9มาอยู่10บนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับ10บนหลุดไป2งวด ดับผ่านได้11งวด รวมเป็น13งวด งวดนี้ให้0ให้0ดับ10บนเท่านั้น จากนั้นก็มาดูเลขดับหลัก10บนเท่านั้นกันต่อนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรของใบดำ งวดที่ผ่านมา ให้6ดับ10บนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลประกอบ ข้อมูลย้อนหลัง ดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด13งวดติดด้วยกันนะครับ สูตรใบดำยังไม่หลุด สำหรับงวดนี้สูตรของใบดำ ให้2ให้2ดับ10บนเท่านั้น ฝากทุกท่านนะครับช่วยสมัครเป็นสมาชิกของช่องด้วยนะครับ เมื่อคลิกแล้วก็จะได้ภาพด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษนะครับสำหรับการเป็นสมาชิก หรือเราจะคลิกคำว่าขอบคุณก็ได้นะครับ ด้านล่างคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ กำลังใจก็สำคัญที่สุดนะครับทุกท่าน ต่อไปมาดูเลขดับหลัก10บนเท่านั้นอีกสูตรนะครับ ซึ่งเป็นสูตรของรวงข้าวให้ดับ10บนมา2ตัว งวดที่ผ่านมาให้5กับ9ดับ10บน 5ดับผ่านนะครับ ส่วน9ดับหลุดไป 13 งวดที่ผ่านมาหลุดไป2งวด ดับผ่านได้11งวด สำหรับงวดนี้ให้2กับ3ดับ10บนเท่านั้นนะครับ จากนั้นมาดูเลขดับหลัก10บนอีก1สูตร สูตรนี้เป็นสูตรของปูนานะครับ งวดที่ผ่านมาให้5ดับ10บนดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังดับ10บนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้12งวดนะครับ จาก13งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรปูนาให้4ให้4ดับ10บนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็มาดูอีกสูตรนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรของปลาคอ ของแอดบ้านนี้มีรักเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้4ดับ10บนดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง ดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด13งวดติดด้วยกันนะครับ13งวดติด สำหรับวันนี้สูตรปลาคอให้5ให้5ดับ10บนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10บน ซึ่งหน้านี้ก็เป็นคิวเป็นสูตรของหมาน้อยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้3ดับ10บน3มาอยู่ร้อยบนดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังดับ10บนผ่านมาแล้วทั้งหมด12งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้สูตรหมาน้อยให้7ให้7ดับ10บนเท่านั้น หลังจากที่ดูครบทั้ง 6 สูตรกันแล้ว หน้านี้ก็จะเป็นการสรุปเลขดับหลัก10บนทั้ง 6 สูตรนะครับ ซึ่งถ้าเราดูใน 3 งวดที่ผ่านมา ดับ 10 บนผ่านได้ 2 งวดนะครับ ดับหลุดไป 1 งวด งวดที่หลุดก็คืองวดล่าสุดนะครับ หลุดที่เลข 9 ซึ่งเป็นสูตรของรวงข้าวนะครับ สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรักให้เลขดับหลัก10บน 6 ตัว มีเลขดับ 0 2 3 4 5 7 0 2 3 4 5 7 ดับ 10 บนเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก 4 ตัวเป็นเลขเด่นหลัก 10 บน เลขเด่นก็จะมีเลข 1689 1689 เด่น 10 บนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบน เลขดับหลัก10บนทั้ง 6 สูตรกันแล้ว คิวนี้ก็จะเป็นเลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมี 2 สูตรด้วยกัน ถ้าดูใน 3 งวดที่ผ่านมา สามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้ง 3 งวดติดนะครับ ดับผ่านได้ทั้ง 2 สูตร งวดล่าสุดให้ 1 กับ 4 ดับหน่วยบน ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก ให้ 2 กับ 4 ให้ 2 กับ 4 ดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ทั้ง 2 สูตรยังไม่หลุดนะครับ ทั้งหมดก็ 13 งวดด้วยกัน ส่วนที่เหลืออีก 8 ตัวเป็นเลขเด่นหลักหน่วยบน หลังจากที่เราดูเลขดับบนตามหลักครบ 3 หลักกันแล้ว ต่อไปมาดูเลขดับเสียดายตังกันนะครับ เป็นเลขดับ 2 ตัวบนตรงๆนะครับ เลขดับ 2 ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ 3 งวดที่ผ่านมา ดับหลุดไป 1 งวดนะครับ และดับผ่านได้ 2 งวดด้วยกัน 2 งวดล่าสุดนะครับที่สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดบ้านนี้มีรัก ให้เลขดับเสียดายตัง เลขดับ2ตัวบนตรงๆงวดนี้ให้มาทั้งหมด22ชุดด้วยกันนะครับ ถ้าดับผ่านก็ถือว่าลดต้นทุนได้เยอะนะครับ เลขดับก็จะมี 05 06 13 17 18 21 24 29 ไปเรื่อยๆนะครับ 89 92 และ 97 นะครับเลขดับ2ตัวบนตรงๆสำหรับคลิปเลขดับของบ้านนี้มีรักล้วนๆมีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่านฝากไลค์ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ต้องขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ